EP 2338 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 7207/2567 พนักงานอัยการ จังหวัดชลบุรี โจทก์นายวแหวน จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลย ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 91 277 279 และนับโทษต่อจากโทษจำคุกของจำเลย ในคดีอาญาหมายเลขดำที่ออ่าง 1473/2565 ของศาลชั้นต้น จำเลยให้การรับสารภาพ และรับว่าเป็นบุคคลคนเดียวกับจำเลย ในคดีที่โจทก์ ขอให้นับโทษต่อ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 277 วรรค 3 วงเล็บเดิม 277 วรรค 2 ที่แก้ไขใหม่ วงเล็บที่ถูก ต้องระบุมาตรา 279 วรรค 1 วงเล็บเดิมด้วย 279 วรรค 2 วงเล็บเดิม 279 วรรค 5 วงเล็บที่แก้ไขใหม่ การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 ฐาน กระทำชำเราเด็ก อายุยังไม่เกิน 13 ปี และฐานกระทำอนาจาร แก่เด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี โดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ เป็นการกระทำกรรมเดี่ยว ผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษฐานกระทำชำเรา เด็กอายุยังไม่เกิน 13 ปี ซึ่งเป็นความผิดบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 จำคุก 14 ปี ฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี จำคุก 7 ปี ฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี โดยเด็กนั้น อยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ จำคุกกระทงละ 8 ปี รวม 24 กระทง เป็นจำคุก 192 ปี ฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน 13 ปี โดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ โดย ใช้ อวัยวะอื่นซึ่งมิใช่ อวัยวะเพศล่วงล้ำ อวัยวะเพศของเด็กนั้น จำคุกกระทงละ 8 ปี รวม 34 กระทง เป็นจำคุก 272 ปี ฐานกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน13ปี และฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน13ปี โดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ โดยใช้ อวัยวะอื่นซึ่งมิใช่ อวัยวะเพศล่วงล้ำ อวัยวะเพศของเด็กนั้น เป็นการกระทำกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทวงเล็บ ที่ถูก ตามประมวลกฎหมายยามาตรา 90 แต่ละบทมีโทษเท่ากัน ให้ลงโทษฐานกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน13ปี จำคุก12ปี จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้กระทงละกึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายยามาตรา 78 ฐานกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน13ปี คงจำคุก7ปี ฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน15ปี คงจำคุก3ปี6เดือน ฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน15ปี โดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ คงจำคุกกระทงละ4ปี รวม24กระทงเป็นจำคุก96ปี ฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน13ปีโดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ โดยใช้อวัยวะอื่นซึ่งมิใช่ อวัยวะเพศล่วงล้ำ อวัยวะเพศของเด็กนั้น คงจำคุกกระทงละ4ปี รวม34กระทงเป็นจำคุก136ปี ฐานกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน13ปี คงจำคุก6ปี รวมจำคุก248ปี6เดือน แต่เมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้ว ให้จำคุก50ปี ตามประมวลกฎหมายยามาตรา91อนุ3นับโทษจำคุกต่อจากโทษจำคุกในคดีอาญาหมายเลขดำที่ออ่าง 1473/2565 หมายเลขแดงที่ออ่าง 836/2566 ของศาลชั้นต้น จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 2พิพากษายืน จำเลยฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า คดีนี้ศาลชั้นต้นมีคำสั่งรับฎีกาจำเลย เฉพาะความผิดฐาน กระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน13ปี และสั่งไม่รับฎีกาจำเลยในความผิดฐานอื่น ซึ่งจำเลยอาจ ฎีกาเป็นคำร้องอุทธรณ์คำสั่งของศาลชั้นต้นนั้นต่อศาลฎีกาได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 24 แต่ศาลชั้นต้น มิได้แจ้งคำสั่งไม่รับฎีกาในข้อดังกล่าวให้จำเลยทราบ จึงเป็นกระบวนพิจารณาที่ไม่ชอบ แต่เมื่อคดีนี้ศาลอุทธรณ์ภาค 2 พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น และให้ลงโทษจำคุกจำเลยในความผิดฐาน กระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี ฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปีโดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ และฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน 13 ปี โดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ โดย ใช้อวัยวะอื่นซึ่งมิใช่ อวัยวะเพศล่วงล้ำ อวัยวะเพศของเด็กนั้นกระทงละไม่เกิน 5 ปี จึงต้องห้ามมิให้คู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 218 วรรค 1 จำเลยฎีกาในข้อที่ศาลชั้นต้นสั่งไม่รับว่า ขอให้ลงโทษสถานเบาและลดโทษ ซึ่งเป็นการโต้เถียงดุลพินิจในการลงโทษของศาลอุทธรณ์ภาค 2 อันเป็นฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ต้องห้ามฎีกา ตามบทบัญญัติดังกล่าว และเมื่อฎีกาจำเลยต้องห้ามฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงดังกล่าวมา และศาลชั้นต้นสั่งไม่รับฎีกาจำเลยแล้ว จึง ไม่จำเป็นที่ศาลฎีกาจะสั่งให้ส่งสำนวนคืนศาลชั้นต้น เพื่อแจ้งคำสั่งไม่รับฎีกาดังกล่าวให้จำเลยทราบแต่อย่างใดดังนี้ ความผิดฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี ฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปีโดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ และฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน 13 ปี โดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้โดย ใช้อวัยวะอื่นซึ่งมิใช่ อวัยวะเพศล่วงล้ำ อวัยวะเพศของเด็กนั้น จึงยุติไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 2 ปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาจำเลยมีว่ามีเหตุลดโทษ จำเลยในสถานเบา และลดโทษให้แก่จำเลยในความผิดฐาน กระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน 13 ปีตามฟ้องหรือไม่เห็นว่า ลักษณะการกระทำความผิดของจำเลยเป็นการล่วงละเมิดทางเพศ โดยอาศัยความ ไร้เดียงสาของผู้เสียหายอันเป็นการขัดต่อศีลธรรมอันดี และความสงบเรียบร้อยของประชาชน พฤติการแห่งคดีจึงมีเรื่องร้ายแรงทั้งโทษจำคุกที่ศาลอุทธรณ์ภาค 2 กำหนดก่อนลดโทษนั้นนับว่าเป็นคุณแก่จำเลยมากแล้ว และศาลอุทธรณ์ภาค 2 ยังลดโทษให้จำเลยกระทงละกึ่งหนึ่งซึ่งเป็นการลดโทษขั้นสูงสุดตามกฎหมายแล้ว จึง ไม่มีเหตุที่ศาลฎีกาจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขอีก ฎีกาจำเลย ฟังไม่ขึ้นพิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 27 ในกรณีที่ มิได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ ในข้อที่มุ่งหมาย จะอยากให้การเป็นไปด้วยความยุติธรรม หรือที่เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนในเรื่องการเขียน และการยื่นหรือการส่งคำคู่ความหรือเอกสารอื่นๆหรือในการพิจารณาคดี การพิจารณาพยานหลักฐานหรือการบังคับคดี เมื่อศาลเห็นสมควร หรือเมื่อคู่ความฝ่ายที่เสียหายเนื่องจากการที่ ได้ปฏิบัติเช่นว่านั้นยื่นคำขอได้ทำเป็นคำร้อง ให้ศาลมีอำนาจที่จะสั่งให้เพิกถอนการพิจารณาที่ผิดระเบียบนั้นเสียทั้งหมดหรือบางส่วน หรือสั่งแก้ไขหรือมีคำสั่งในเรื่องนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่ศาลเห็นสมควร มาตรา 27 วรรค 2 ข้อค้านเรื่องผิดระเบียบนั้น คู่ความฝ่ายที่เสียหายอาจยกขึ้นกล่าวได้ไม่ว่าในเวลาใดๆก่อนมีคำพิพากษา แต่ต้องไม่ช้ากว่า 8 วันนับแต่วันที่คู่ความฝ่ายนั้นได้ทราบข้อความหรือพฤติการอันเป็นมูลแห่งข้ออ้างนั้นแต่ทั้งนี้ คู่ความฝ่ายนั้น ต้องมิได้ดำเนินการอันใดขึ้นใหม่หลังจากที่ได้ทราบเรื่องผิดระเบียบแล้ว หรือต้องมิได้ให้สัตยาบันแก่การผิดระเบียบนั้นๆมาตรา 27 วรรค 3 ถ้าศาลสั่งให้เพิกถอนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบใดๆอันมิใช่เรื่องที่คู่ความละเลย ไม่ดำเนินกระบวนพิจารณาเรื่องนั้นภายในระยะเวลาที่ ซึ่งกฎหมายหรือศาลกำหนดไว้ เพียงเท่านี้ ไม่เป็นการตัดสิทธิคู่ความฝ่ายนั้น ในอันที่จะดำเนินกระบวนพิจารณานั้นๆใหม่ให้ถูกต้องตามที่กฎหมายบังคับ ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 15 วิธีพิจารณาข้อใดซึ่งประมวลกฎหมายนี้มิได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะ ให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาใช้บังคับเท่าที่พอจะใช้บังคับได้ ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 218 ในคดีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลล่างหรือเพียงแต่แก้ไขเล็กน้อย และให้ลงโทษจำคุกจำเลยไม่เกิน5ปี หรือปรับหรือทั้งจำทั้งปรับแต่โทษจำคุกไม่เกิน5ปีห้ามมิให้คู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง มาตรา 218 วรรค 2 ในคดีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลล่างหรือเพียงแต่แก้ไขเล็กน้อย และให้ลงโทษจำคุกจำเลยเกิน5ปีไม่ว่าจะมีโทษอย่างอื่นด้วยหรือไม่ ห้ามมิให้โจทก์ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 224 เมื่อศาลชั้นต้นสั่ง ไม่ ยอมรับฎีกาผู้ฎีกาอาจฎีกาเป็นคำร้องอุทธรณ์คำสั่งของศาลนั้นต่อศาลฎีกาได้ คำร้องเช่นนี้ให้ยื่นที่ศาลชั้นต้นภายในกำหนด 15 วันนับแต่ วันฟังคำสั่ง และให้ศาลนั้นรีบส่งคำร้องเช่นว่านั้นไปยังศาลฎีกาพร้อมด้วยฎีกา และคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลชั้นต้น และศาลอุทธรณ์มาตรา 224 วรรค 2 เมื่อศาลฎีกาเห็นสมควรตรวจสำนวนเพื่อสั่งคำร้องเรื่องนั้น ก็ให้สั่งศาลชั้นต้นส่งมาให้